สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ครับคลิปนี้ผมจะรวบรวมตัวเลขเด็ดนะครับจากหลายๆที่นะครับมารวมกันนะครับที่มีตัวเลขคล้ายกันนะครับ ผมจะคัดแค่สองตัวนะครับมาฝากท่านผู้ชมเอาไว้ลุ้นกันงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคัดตัวเลขให้ดูนะครับตามนี้นะครับท่านผู้ชม ชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับก็อย่าลืมซื้อกลับด้วยนะครับ เลือกเอาเท่าที่ เราชอบนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือผมคัดมาจากหลายๆที่นะครับที่มีตัวเลขคล้ายกันตรงกันนะครับ สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมจะ มีตัวเลขที่ส่วนตัวก็คือเนี่ยครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะติดตามหาตัวเลขกับผมนะครับก็กดติดตามช่อง YouTube ของผมไว้เลยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆเดี๋ยวผมจะหาตัวเลขมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ